เราจะมาอัปเดตไอเทมมอลใหม่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จูบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
อันดับแรกนะที่ผมเห็นนะครับ ก็คือMystery Box นะ อันนี้เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ แต่เท่าที่ดูผมเห็นมันอัปเกรดไอ้นี่พวกไอ้นี่เข้ามาใหม่แล้วเนี่ย Thailand Ring นะครับ แล้วก็มีพวกแหวนคริบวก3นะครับ เพราะแหวนคริบวก3มัน drop ในดันใหม่อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มี ไอ้ประดับใหม่อ่ะประดับใหม่มันชื่ออะไรนะ Carnelian กับ Talisman เขาบอกว่า Talisman เนี่ยเป็นเรื่องของการป้องกัน แล้วก็ Carnelian เนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตีนะครับ ก็เพิ่มมาในกล่องอันนี้ด้วยเอากิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตใหม่นะ หัวผมฟูจังวะ คือผมเพิ่งตื่นเว้ย เพิ่งตื่นเลยอะโอเคครับเพื่อนๆ ก็สำหรับอัปเดตแรกนะ เป็นอัปเกรดอีเวนต์นะครับ เพิ่มโอกาสตีบวกไอเทมนะครับระยะเวลากิจกรรมเริ่มวันที่ 26 ก็คือวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 3 ธันวาก่อน MA เพิ่มอัตราการสำเร็จของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ทั้งอาวุธชุดเกราะแล้วก็มอไซค์ตั้งแต่บวก 1 ถึงบวก 15 ในช่วงระยะเวลานะครับ ลดจำนวนการใช้อัปเกรดคอลง 40% ตั้งแต่บวก 16 จนถึงบวก 20 ในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะ มันเป็นกิจกรรมตีบวก 15 ขึ้นไป กิจกรรมตีบวก 15 ขึ้นไป หมายความว่าเป็นกิจกรรมตีบวกสำหรับคนเติมตังค์นั่นเอง <laughs> ก็คือใครที่ใส่ชุด 15 ใหม่อยู่ตอนนี้ที่มันเป็นบวก 15 ใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้เขาก็ทำมาให้พวกคุณนั่นแหละ ให้ตีบวกชุดบวก 15 นั้นขึ้นไปถึงบวก 20 จริงๆผมมองแล้วมันก็โอเคนะ เพราะว่า มันจะได้ระบายเพชรในตลาดด้วย เขาใช้เพชรน้อยลงตาม detail กิจกรรมก็คือใช้เพชรน้อยลง จาก 15 ไปบวก 16 นะครับ ปกติใช้คอ 20 เม็ดก็จะเหลือ 13 เม็ด จาก 16 ไป 17 ใช้ 30 เม็ดก็จะเหลือ 20 เม็ด 17 ไป 18 จากเดิม 40 เม็ดเหลือ 27 เม็ด 18 ไป 19 50 เม็ดเหลือ 33 เม็ด 19 ไป 20 60 เม็ดเหลือ 40 เม็ดนะครับ แต่เอ้ยเขาบวกของเช่ากันเหรอ ไม่ใช่บวกของเช่าสิ ขอโทษพูดผิด บวกชุดซิก บวกชุดซิก ขอโทษขอโทษขอโทษผิดจุด บวกชุดซิกนะครับ ให้บวกชุดซิกใหม่ ก็ตามนั้นเนี่ย ใครสุ่มชุดซิกเทพๆมา ก็ ตีบวกขึ้น 20 กันได้ตามกิจกรรมนะครับ ไอ้เพราะไอ้บวก 15 นั้นมันเป็นไอเทมเช่า มันไม่ได้อยู่ถาวร เราไม่ต้องไปบวกมัน เดี๋ยวมันหายไป โอเค โทษที โทษที detail ผิดนิดหน่อย มึนเพิ่งตื่นง่วงๆกิจกรรมต่อมาไหนดูซิMystery Box 3 กล่องสุ่มรุ่นแรนะครับ ก็ไอ้กล่องม่วง 49 เพชรของเรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยจะมี ไอเทมใหม่เพิ่มเข้ามานะ อันนี้เป็น detail ธรรมดาก็คือ เปิดกล่องทุกๆ 20 กล่องจะได้กล่องสุ่มพิเศษ อันนี้เพื่อนๆก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กล่องที่ 21 41 61 81 จะได้กล่องสุ่มนะว่าบล็อก 1 กล่องฟรีนะครับ อันนี้คือเป็นกล่องฟรีนะครับ 11 41 61 แล้วก็ 81 จะได้กล่องฟรีนะครับ แล้วก็มาดูสิ่งที่น่าสนใจของมันนี่อยู่ในนี้ดีกว่า อันนี้เขาเรียงลำดับมาให้แล้วว่าอะไรที่ออกยากลงมาจนถึงออกง่ายนะครับ ของแพงลงมาจนถึงของถูกเรื่อยๆนั่นแหละ 0.01% Bike Attribute นะครับ scroll มอเตอร์ไซค์คิดานะครับผม แล้วก็ 0.02 เป็น Ring of Luck บวก 3 อันนี้แหวน crit rate บวก 3 เป็นของใน dungeon ซึ่งถ้าใครไม่อยากล่าใน dungeon ก็มาเปิดเอา ซึ่งมูลค่าคงจะสูงมาก เพราะว่าดูเลย rate ในกล่องแม่ง 0.02 อ่ะ แล้วก็มี Bike Attribute นะครับ อันนี้ Bike of มอเตอร์ไซค์นะ Critical Rate นะครับผม แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ RW 3 Blue นะครับ แล้วก็อัปเกรด Extreme 3 สล็อต DY 15 สล็อตนะครับ3% RW 3 Blue นี่น่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ 0.4 Critical Ring บวก 3 อันนี้ก็เป็นของใน dungeon ใหม่เช่นกัน ก็คือเอาของใน dungeon มาใส่ในกล่องนั่นแหละ ใครไม่อยากลง dungeon ก็เติมกล่องเอานะครับ แล้วก็มี Bike Scroll อันนี้ขั้น High นะ ข้างบนนี่เป็นขั้น Highest นะครับ อันนี้เป็นขั้น อันนี้เป็นขั้น High อันนี้เป็นขั้น High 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 นะคิดา Sword Amp Magic Amp Max Crit Rate นะครับ แล้วก็มีคุม Mithril นะ Guardian Fighter Sage นะครับ แล้วก็มี scroll มอไซค์ medium นะครับ crit rate scroll high Sword Skill Amp Magic Skill Amp คือไอ้พวกมอเตอร์ไซค์นี่ถ้าเราได้มาแล้วไม่มีมอไซค์ก็ขายลูกเดียวใช่ปะก็มันก็ถ้าสำหรับผมก็ไม่มีมอไซค์เหมือนกันก็ได้มาก็คงขายนะครับแต่เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงได้แหละก็คงเก็บตังค์เงิน M ซื้อเอานะครับก็เนี่ยเป็น scroll มอไซค์ทั้งหมดเลย มี scroll armor มา 0.007%นะครับ max crit rate นะครับ armor high มี Perfect Core High ด้วยน่าสนใจ 0.08 นะครับ แล้วก็มีเนี่ย crit rate อาวุธนะครับ มีเฮ้ยมี scroll ปีกด้วย มี scroll ปีกเจาะเกราะนะครับ penetration นะครับ มีมอเตอร์ไซค์ medium max crit rate Sword Skill Amp Magic Skill Amp แล้วก็มีนี่ 0.01% 0.01 นะ ไม่ใช่ 0.1 0.01 นะครับChaos Talisman บวก 5 ก็คือไอประดับใหม่นั่นแหละที่เป็น Talisman นะครับผมไม่แน่ใจว่า stat มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันหน่อย Talisman บวก 5 Chaos Talisman บวก 5 นะครับ HP 100 Defense 25 All Attack Up 15 All Amp 2% Amp Resist 1%อันนี้ก็เหมือนจะกากนะ แต่ก็คือมันเป็นประดับใหม่อ่ะก็ดีกว่าไม่ใส่อ่ะ เพราะขั้นต่ำๆมันก็เนี่ย HP 50 Level 1 ก็ 60 Defense 5 Level 2 ก็ 70 Defense 10 Level 3 80 Defense 15 ได้ All Attack นะครับเพิ่งจะได้ skill อ๋อเป็นขั้นแรก ขั้น 5 นี่คือเป็นขั้นแรกที่ได้ skill Amp เพิ่ม 2%แล้วก็ถ้าขั้นสุดโหดสุดได้ skill Amp 10%นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นถึงหรือเปล่า กว่าจะของชุดนี้ออกมา ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่มี charm นะครับ charm บวก4นะครับ ทั้ง 3 แบบเลย ก็มี Amber Amethyst Sapphire นะครับมีอะไรวะ ไอ้กระจก อันนี้ไอ้กระจกผมไว้ทำอะไรอ่ะ อันนี้กระจกผมไม่รู้จักอ่ะ Armor Option แล้วก็มีคุมซิกนะครับ นี่คุมซิก 3 แบบ Fighter Sage Guardian แล้วก็มี มีอ๋อนี่อันนี้ Chaos Talisman นะครับเป็นเครื่องประดับใหม่นั่นแหละ Talisman 0.02% มีมอไซค์บูอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์บูนะครับแบบที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่า Extreme Slot มันได้สล็อตเดียวนะครับ 0.2% นะจริงๆมันเป็นมอเตอร์ไซค์ขั้น RW3 มันจะมี Extreme Slot มากกว่าแล้วก็มีไอ้สล็อตอะไรอีก15สล็อตอะ มี ออฟปีคิ damage นะครับ เฮ้ยมีขนนกบวก7อยู่ในกล่องด้วย มีเพชร Untrained Kit อ๋ออันนี้มันเป็นลืม skill สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า Perfect Call บวก11 Perfect Call บวก11นี่คืออะไรคือกดตึ้มเดียวติดบวก11เลยเหรอ แล้วก็มีนี่Chaos Talisman บวก4 Vamp บวก5สร้อยนะอันนี้สร้อย Vamp บวก5นะครับโอเค Pain บวก6 Pain บวก6 0/15คืออะไรวะ option ได้ต่อเหรอมีคุมแลนะครับผม Fighter เสก Guardian มีแหวน Tyrant ด้วย 0.06% นะครับก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมละดูแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะนะครับโอเค Random Box นี่มาใหม่นะครับมีกล่อง High Upgrade Box นะเป็นกล่องสุ่ม Upgrade Core High Core Enhancer High แล้วก็ Core Superior High 1 ชิ้นเป็นเพิ่มอะไรนะเขาเรียกว่าเพิ่มอัตรา เป็นกล่องสุ่มหินเพิ่มอัตราการตีบวกนะครับกล่องละ50เพชรแล้วก็สุ่มๆว่าจะได้อะไรอันนี้เป็น low ก็คือหิน เล็กใช่ไหมเอ้ยระดับ low เนาะอันนี้เป็น medium นะครับหินกลาง อันนี้เป็น Chaos Box นะครับเป็น สุ่มได้รับ costume และผ้าคลุมถาวรและระยะเวลาเฮ้ย สุ่มทั้ง costume แล้วก็ผ้าคลุม มีทั้งแบบถาวรแล้วก็แบบระยะเวลาก็กล่องกาชานั่นแหละเป็นกล่องกาชานั่นแหละแต่กล่องหนึ่งโคตรแพง350เพชร พูดเป็นเล่นต่อมา skill อัปเกรดอันนี้ผมเปิดดูผ่านๆน่าสนใจมากผมคิดว่ามันเป็น skill ของ BT3 ก็คือเท่าที่ผมทราบเนี่ย skill Battle Mode เนี่ยมันจะ level up ได้คือถ้าเราทำเปิดเรา Battle Mode มันก็จะได้ skill level 1อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเราจะต้องไป อะไรนะเท่าที่อ่านมาก็คือต้องไปทำ quest ไข่เพื่อที่จะได้ Stone Cold แล้วก็เอา Stone Cold มาทำ quest ทำ skill พวกนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ก็มี skill มาขายให้เลยนะครับทุกสายอาชีพที่ขั้น2 88 เพชรนะครับที่ขั้น3 120 เพชรใครขี้เกียจทำโค้งทำ quest Stone Cold อะไรก็ ใช้เงินแก้ปัญหาได้นะครับนี่ในร้านเครื่องประดับนะครับมีไอ้นี่มาขายแล้วนะครับ Chaos Talisman บวก1เอ้ยอันนี้เป็นบวก0บวก0นะครับ45 บาทนะครับแล้วก็มีขัดบวก0ก็17นะครับผมอันนี้มาใหม่เขาบอกว่ามาใหม่นะครับเป็น อะไรวะเนี่ยเพชร Untrained นี่ก็เป็นลบ option ลบ option เพชรแล้วก็สุ่มออฟใหม่มั้ง นะครับน่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆสุ่ม skill เพชรใหม่อะไรอย่างนี้ Safety Kit อันนี้คืออะไรอ่ะกล่องดูดออฟสัตว์เลี้ยงออกมาเหรอเพราะว่า costume มันก็มีใช่ปะกล่องดูด costume อะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับไอเทมมอลแล้ว ส่วนอัปเดตอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ก็ แผนที่ใหม่ 2 map 3 dungeon ใหม่ก็จะมี อันนี้ Illusion Castle Radiant Hall นะครับ แล้วก็มีChaos Arena อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็มีเนเซนา B1F นะครับ แล้วก็เซนา B2F นะครับ แล้วก็มี Forgotten Temple B2F ถ้าผมจำ detail ไม่ผิดนะ ไอ Forgotten Temple B2F เนี่ย คือดันแหวนไทยแลนด์นะครับ แล้วก็เซนาเนี่ย เซนาก็คือดันกำไรเซนาแล้วก็ไอ Radiant Hall เนี่ย เป็นดัน หูดรอสนินมั้งใช่ปะดันหูอันใหม่อ่ะนะครับ ก็ใครอยากจะตามหาอะไรก็ลงตาม dungeon ได้ ใครไม่อยากตามหาก็ Mystery Box เขายัดของ rare ๆในกล่องมาใส่ให้คุณหมดแล้ว ประมาณเนี้ย ผมอยากจะลองแปลง BT3 สักครั้งหนึ่ง ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะนี่คือ BT3 นะครับ ภาพดินน้ำมันมากเลยอะ <laughs> ภาพดินน้ำมันมาก ยังไม่ได้ใส่ skill ยังไม่ได้อะไรเลยอะ ไหนขอลองหน่อย skill BT มันเป็นยังไง อ๋อมี skill เดียวเหรอตอนนี้ นี่ Dead Blow Dead Blow อ๋อต้องกดใช้เหรอ ปุ่งนี่ Dead Blow นะครับ ก็มีอยู่ skill เดียวนะ เออ นี่แหละที่ผมงงๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติม เพราะเขาว่ามันจะมีการกดสูตรด้วยว่ากด A B C หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ skill BT มันจะมีใหม่มา 3 อันที่ปกติ Astral Hammer อ๋อ นี่คือ skill ตีธรรมดา อ๋อหานึกว่าอะไร ก็คือตอนแปลง BT 3 อันนี้ก็กลายเป็น skill โจมตีธรรมดานะครับ อ๋อ พอเข้าใจแล้ว เห็นไหม skill ทุบ ทุบคือ A เนี่ยมันจะทุบ ทุบ ทุบ แล้วก็งัดคือ B งัดคือ B แล้วก็จะมีกระโดดฟาดตั้มลงมาก็คือ skill พิเศษของเขา เออเนี่ยกระโดดฟาดคือ special ของเขาอ๋อ ประมาณนี้นะครับ